สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกับคุณครูอ้อยอีกแล้วนะคะลูกวันนี้มีคุณครู
คุณครูสาวค่ะ
อ่านะคะวันนี้ครูอ้อยกับครูสาวมาในช่วงกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะคุณครูจะพาเด็กๆเนี่ยไปเคลื่อนไหวร่างกายพร้อมกับคำคล้องจองเสียงฝนนะคะเดี๋ยวคุณครูอ้อยกับคุณครูสาวจะทำให้เด็กๆดูก่อนหนึ่งรอบนะคะลูกครูสาวพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปกันเลยนะคะ ฝนตกเปาะแปะ มีแพะเดินมา แปลกใจหนักหนา เอ๊ะน้ำอะไร มองซ้ายมองขวา ไม่เห็นจะมีอะไร เอ๊ะนั่นน้ำอะไรตกลงมาดังเปาะแปะ ตกลงมาดังเปาะแปะอ่าละค่ะ เด็กๆฟังไม่ทันนะคะเดี๋ยวก็จะพูดช้าๆนะคะเด็กๆพูดตามนะคะลูกนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมนะคะเตรียมเลยนะคะลูก ฝนตกเปาะแปะ
ฝนตกเปาะแปะ
มีแพะเดินมา
มีแพะเดินมา
แปลกใจหนักหนา
แปลกใจหนักหนา
เอ๊ะนั่นน้ำอะไร
เอ๊ะนั่นน้ำอะไร
มองซ้ายมองขวา
มองซ้ายมองขวา
ไม่เห็นจะมีอะไร
ไม่เห็นจะมีอะไร
เอ๊ะนั่นน้ำอะไร
เอ๊ะนั่นน้ำอะไร
ตกลงมาเปาะแปะ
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 เอาละค่ะเด็กๆพอจะทำได้แล้วใช่ไหมคะลูกเดี๋ยวนะคะ คุณครูแดงเออคุณครูอ้อยกับคุณครูสาวเนี่ยคงต้องไปก่อนให้เด็กได้เจอกับคุณครูแดงนะคะว่าวันนี้เด็กๆจะเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะลูก
สวัสดีค่ะเด็กๆ เมื่อกี้ก็ได้เคลื่อนไหวเข้าจังหวะกับคุณครูอ้อยไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เป็นการเคลื่อนไหวกับคำคล้องจองใช่ไหมคะ อ่าทีนี้ก็มาพบกับคุณครูแดงนะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ วันนี้ครูแดงก็มีสาระดีๆให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกแล้วนะคะ วันศุกร์สุดสัปดาห์ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิตอ่าสิ่งไม่มีชีวิตมีประโยชน์ด้วยเหรอคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ เดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมกับคุณครูแดงเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็ยังเรียนหน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันอยู่นะคะ เรามาเรียนรู้ประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิตตามธรรมชาติกันค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างสิ่งไม่มีชีวิตตามธรรมชาติให้เด็กๆฟังนะคะ เช่น ก้อนหิน ดิน น้ำ แม่น้ำลำคลอง หรือท้องฟ้า ก้อนเมฆ เป็นต้นนะคะ ถึงเขาจะไม่มีชีวิต แต่เขาก็ยังมีประโยชน์นะคะ เด็กๆ เรามาฟังประโยชน์ของเขาดีกว่าค่ะ ประโยชน์ของหินนะคะ เด็กๆ หินนำมาสร้างเป็นบ้านเรือนให้เราอยู่ค่ะ เพื่อความมั่นคงและหนาแน่นนะคะ และสร้างกำแพง กั้นที่ต่างๆค่ะ ส่วนใหญ่เด็กๆจะเห็นหินที่น้ำตกใช่ไหมคะเด็กๆ หินที่น้ำตกเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เขาไม่มีชีวิต แต่ทำให้เราเพลิดเพลินมองดูแล้วสวยงาม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้เราอีกด้วยใช่ไหมคะ ต่อมานะคะเด็กๆ ประโยชน์ของดินนะคะ ดินก็มีหลายประเภท เช่น ดินที่ใช้ในการเกษตรกรเพาะปลูก ให้เราได้มีพืชผักไว้ทานกันนะคะ ดินนะคะยังมีประโยชน์ในการนำมาสร้างบ้านเรือนอีกด้วยนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ เป็นประโยชน์ของน้ำนะคะเด็กๆ น้ำมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคน สัตว์ หรือพืชขาดน้ำ จะมีชีวิตอยู่ไม่ได้นะคะเด็กๆ คนเรานะคะมีชีวิตอยู่โดยขาดน้ำได้ไม่เกินสามวันเท่านั้นนะคะเด็กๆ น้ำมีไว้สำหรับดื่มกิน ประกอบอาหาร ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เด็กๆเห็นไหมคะ ประโยชน์ของน้ำมีมากมายเลย ถึงน้ำจะไม่มีชีวิต แต่น้ำก็มีประโยชน์นะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ สิ่งที่ไม่มีชีวิตแต่มีประโยชน์มากๆสำหรับมนุษย์และพืชและสัตว์ของเรานะคะ ก็คืออากาศนั่นเองค่ะเด็กๆ อากาศเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มองไม่เห็นนะคะ แต่มีประโยชน์ ประโยชน์ของอากาศนะคะเด็กๆ ทำให้สิ่งมีชีวิตมีก๊าซออกซิเจนเพื่อช่วยในการหายใจ ช่วยปรับอุณหภูมิของโลก อากาศสำคัญมาก ถ้าเราขาดอากาศไป เราจะไม่มีอากาศหายใจและหายใจไม่ออกนะคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้จักประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตตามธรรมชาติแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ สิ่งต่างๆรอบตัวเรามากมาย ที่ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ล้วนมีประโยชน์ต่อเรามากๆเลยนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องให้ความสำคัญกับสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตเท่าๆกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะสวัสดีค่ะ มาเจอกับคุณครูสาวอีกแล้วนะคะ ในช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้คุณครูสาวก็จะให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกันนะคะ อ่าให้เด็กๆดูนะคะ มีภาพอะไรบ้างนะคะ ปลาโลมานะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ แล้วก็เครื่องบินนะคะอ่าภาพสุดท้ายคือภาพบ้านนะคะ ให้เด็กๆโยงจากจุดนี้นะคะ โยงไปหาภาพปลาโลมานะคะ ลากจากจุดไปหาจุดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โยงให้เหมือนกันนะคะ โยงเส้นให้เหมือนกัน หาดูภาพที่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีมาด้วยนะคะ ตามจินตนาการนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เมื่อเสร็จกิจกรรมแล้วนะคะ ข้างล่างมันจะมีช่วงที่ให้เด็กให้เด็กๆประเมินตนเองนะคะ ตรงนี้นะคะของตัวเองนะคะ ของนักเรียนเองนะคะ ตรงนี้ของผู้ปกครองนะคะ ให้ให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมด้วยนะคะ ในการประเมินของใบงานของนักเรียนด้วยนะคะ ครั้งนี้นะคะ อย่าลืมนะคะทำมาสวยๆนะคะ สุดฝีมือของเด็กๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งมาให้คุณครูแดงดูด้วย ให้คุณครูอ้อยดูด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูสาวนะคะ คุณครูอ้อยค่ะ คุณครูแดงค่ะ ขอลาเด็กๆเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย